เอาเลยครับสวัสดีผู้ชมนะครับผมวัตนาเบ้กลับมาพบกันอีกครั้งในนิยายวายเรื่องโลจิสติกติดเมียโดยดองกี้ตอนที่ 9 นะครับ เรื่องราวจะเป็นไงต่อไปนั้นไปฟังกันเลยครับ ตอน เรียกแคทคงไม่ตายหรอกมั้ง จากเหตุการณ์เมื่อครู่ที่พี่หมีอะไรนั่นเข้ามาคุยกับผม ไอ้บัวก็รีบถามไถ่ด้วยความเผือก ผมก็เล่าให้มันฟังนั่นแหละ มันไม่ใช่เรื่องที่ต้องปิดบังอะไรอ่ะ มึงรู้เปล่าว่าพี่หมีอะเป็นพี่ว้างโหดเชี่ยๆเลย แต่ที่เห็นเขายิ้มให้มึงอะเหมือนคนละคนเลยสัตว์ไอ้บัวพูดแล้วหันไปหาไอ้โซ่เพื่อให้มันพยักหน้ายืนยัน ผมถอนหายใจอย่างเซ็งๆ แล้วกินก๋วยเตี๋ยวที่ไอ้โซ่ซื้อมาให้ กูว่ากูต้องพึ่งใบบุญมึงแล้วล่ะ พี่หมีจะได้เห็นใจกูไม่แกล้งแรงๆ บัวมองหน้าผมด้วยสายตาซาบซึ้ง ผมเบ้ปากอย่างหมั่นไส้ และก็ซวกเส้นเล็กเข้าปาก ผมก็อยากจะบอกมันเหลือเกินว่าพี่หมีไรนั่นคงไม่เห็นใจง่ายๆอ่ะ พี่แกคงแยกแยะระหว่างเรื่องของคณะกับเรื่องส่วนตัวแต่ผมอยากรู้ว่าเพราะอะไร ไอพี่หมีถึงมาสนใจผม คือผมก็หน้าตาหล่อเหลามาดแมน handsome นะ ผมมั่นใจว่าผมหล่อในระดับหนึ่ง แต่ทำไมสาวๆถึงไม่เข้าใจและไม่เข้าหา เพราะชื่อปะ ใช่ เพราะชื่อแน่ๆ พวกเธอเลยไม่มั่นใจว่าผมจะเป็นผัวพวกเธอได้ แต่ เฮ้ยเธอ เราทำเธอท้องเป็นนะ ใครมีเรียนบ่ายไหม ถ้าไม่มีกูว่าไปแดกหมูทะเฮียผิงกัน คนเสนอเรื่องหมูกระทะมีแค่ไอ้ปาล์มคนเดียว ผมใส่หัวแล้วก็คีบถั่วงอกเข้าปาก กูไม่มีเรียนน่ะ แต่ก็ไม่ไป เพราะพี่กูใกล้กลับจากเยอรมันแล้ว ต้องเก็บห้องให้มีพื้นที่ให้เชี่ยเดินเล่น พี่กรณ์จะกลับมาแล้วเหรอ ถ้าพี่เข้ามาแล้วบอกพี่เขาเลี้ยงหมูท้าหน่อยดิ ไอ้ปลามไอ้เห็นแก่กิน แต่มึงคิดเหรอว่าพี่ชายสุดแสนขี้งกจะเลี้ยงอ่ะ ฝันไปแล้วจ้า แต่ผมไม่ได้ดับฝันเพื่อนหรอก ผมแค่พยักหน้าส่งๆไป วันนี้กลับพร้อมกันกูอยากเดินตลาด ไอ้โซ่พูดขึ้นและแน่นอนว่าพวกผมอึ้งพร้อมยกมือปิดปากมองด้วยสายตาซาบซึ้งร้อยวันพันปีไอ้หานี่จะอยากกลับบ้านกับเพื่อน ขนาดตอนม.6 มันยังไม่ยอมกลับพร้อมกันเลยถ้าไม่บังคับ สงสัยวันนี้หิมะจะตกประเทศไทย ไอ้หาโซ่ถึงกับชวน ตกลงเลยจ้าเพื่อนรัก
ตกลงเลยจ้าเพื่อนรัก
สามเสียงประสานกันก่อนจะถูกสายตาอาฆาตของไอ้โซ่จ้อง หลังจากกินข้าวเที่ยงอิ่มแล้วก็ต่างคนต่างแยกย้ายไปคณะใครคณะมัน ผมไม่มีเรียนบ่ายเลยนั่งเล่นที่ม้าหินอ่อนใต้ตึกคณะ ลมพัดเย็นดีเวอร์มาก แถมได้อาหารตาเป็นนักศึกษาสาวกับกระโปรงทรงเอ ขาขาวขาว มีความสุขจังเลย ทำหน้าเจ้าชู้ขนาดนี้ผมเสียใจนะเว้ย แต่แล้วความสุขและสวงสวรรค์ของผมก็ถูกพัดพรากไปโดยน้ำมือของผู้ชายที่ชื่อสิงห์ซึบไอพี่สิงห์มึงมาทำไมตอนนี้มาทำไม ผมขมวดคิ้วยุ่งๆและส่งเสียงจี้อย่างขัดใจ ก่อนตวัดสายตาไปมองหน้าหล่อที่นั่งลงฝั่งตรงข้าม ทำไมพี่มันกวนตีนขนาดนี้ครับ ไอพี่สิงห์มันหัวเราะเพราะสีหน้าผมตอนนี้มันบ่งบอกว่ากูเอื้อมกับมึงแล้วนะพี่ ชื่อน้องมันน่าแกล้งนี่หว่า แถม reaction แม่งน่ารักดี เหมือนแมวที่บ้านผมเลย มันพูดไปยิ้มไป ผมควรจะดีใจไหมอะที่ผมเหมือนแมวพี่มัน ผมถอนหายใจแล้วมองหน้าพี่มันนิ่งๆ ปี3ไม่เรียนเหรอครับแลดูว่างนะ ใครบอกว่าง ผมนั่งดูเมียอยู่ ว่างตรงไหน ผมพูดแบบไม่มีเสียงใส่มันว่า เมียพ่อง แทนที่มันจะด่ามันกลับหัวเราะท้องขดท้องแข็ง นี่พี่มึง ชื่อแคทเนี่ยมันเรียกยากตรงไหนวะ เรียกแคทแล้วจะพากันตายเหรอหรือยังไง ผมกอดอกมองหน้าพี่มาด้วยความสงสัย ผมสงสัยจริงๆนะ แค่เรียกชื่อแคทเนี่ย ยมทูตจะมาวิญญาณเหรอ ก็ไม่ปะ ผมนับคนที่เรียกผมแคทได้เลยอ่ะ มีแก้วตาคนเดียว ส่วนไอ้สามตัวเพื่อนรัก พอเห็นว่าชื่อผมเป็นสถานที่บันเทิงยามามอ พวกมันก็ไม่เรียกผมแคทอีกเลย ทำดีจัดประหลัดยังยกนิ้ว ฮึ มันไม่ยากหรอก แต่มันไม่สนุก คือชื่อน้องมันเป็นจุดขายของคณะเราไปแล้วเนี่ย รู้ยัง แถมมีแต่คนเอ็นดูโดยเฉพาะผู้หญิง มองน้องเป็นเด็กน่ารักทนุถนอมกันทั้งมอ ไม่ดีไง มันก็ดีเว้ย แต่พี่มึงเข้าใจปะว่าผมไม่ต้องการให้ผู้หญิงมาเอ็นดู แต่ผมอยากให้ผู้หญิงมาเอ็นดูผมอะเนี่ย ตั้งแต่เข้ามหาลัยมามีแต่ผู้ชายเข้าหา เฮ้ย ถึงจะชื่อเมียแคท แต่ผมก็ทำผู้หญิงท้องได้นะเว้ยพี่มึง ผมลากเสียงอย่างโหยหวนในโชคชะตาของตัวเอง ไอพี่สิงห์มันหัวเราะจนตัวโยน มือข้างหนึ่งกุมท้อง ข้างหนึ่งยกปาดน้ำตา เอ้าขำหาอะไรอ่ะพี่ แคทจริงจังนะน้อง ผมคิ้วกระตุกนิดๆที่พี่มันขำไม่หยุด ผมเลยนั่งมือค้ำคางมองพี่มันนิ่งๆ มันขำอยู่สักพักก็นั่งตัวตรงมือปาดน้ำตาลวกๆ ไหนวะ พี่วะคนนั้นอยู่ไหน เอามันมาแทนไอพี่ที่กวนตีนคนนี้เถอะ ผมว่าผู้หญิงก็ไม่หวังว่าน้องเอาไปแล้วล่ะ เล่นเป็นเมียคนทั้งมหาลัยขนาดนี้นะ ไอพี่สิงห์มันบอกและพยายามกลั้นขำ โห มันก็แค่ชื่อป่ะ แล้วเนี่ยเมื่อตอนเที่ยงกูก็ถูกพี่หมีอ้อยอีก ถ้าพวกพี่เป็นผู้หญิงนะ ผมยอมไปแล้ว หมี ไอหมีวิศวะน่ะเหรอ ผมพยักหน้าแล้วถอนหายใจแรงๆ ก่อนฟุบหน้าลงบนโต๊ะ ถ้าชาตินี้ชีวิตผมไม่มีผู้หญิงเข้าหาจริงๆอ่ะ ผมต้องทำยังไงล่ะ ผมไม่เอาผู้ชายหรอกนะเว้ย เหมือนว่าไงล่ะ ก็บอกว่าถ้าอยากเป็นแค่เมียหมีให้ติดต่อไป ฮะ ถึงจะหล่อหุ่นหมีน่าอร่อย แต่ผมไม่นิยมเป็นเมียใครอ่ะ หล่อระดับพรีเมียมแบบนี้หมอชี้หน้าตั้งแต่เกิดแล้วว่าเป็นผัวรุ่งสุด <laughs> โอ้ย โอ้ยไม่ไหวแล้ว พี่มันขำอีกครั้ง แต่รอบนี้ขำหนักกว่าครั้งแรกอีก ขำจนพากันมองเพราะไอพี่วางหน้านิ่งคนนั้นกำลังหัวเราะปากกว้างอย่างไม่อายสายตาใคร คำพูดผมมันผสมแก๊สหัวเราะเหรอ หัวเราะได้หัวเราะดี หัวเราะจนเอ็นตีนผมกระตุกแล้วเนี่ย พี่มันจะรู้ป่ะว่าผมจริงจังเรื่องนี้สุดชีวิตขนาดไหนอ่ะ จะขำอีกนานปะ ผมเตะขาพี่มันใต้โต๊ะด้วยความหมั่นไส้ มันยกมือเป็นพระปางห้ามญาติ แต่ปากนี่ยังอ้าส่งเสียงขำไม่หยุด เอาเข้าไป ขำตามสบายเลย พอมันขำจนพอใจมันก็หยุดขำเหมือนเดิม หน้ามันแดงหมดแล้วเพราะขำผมแบบไม่คิดชีวิตอะ แล้วอยากเป็นเมียหมีไหมล่ะ เอ้า เหมือนผมพูดภาษายูโรบาทั้งที่ผมพูดภาษาไทยอะทำไมไม่เข้าใจที่ผมพูดอะ ถ้าเมียหมีไม่สน สนใจเป็นเมียสิงห์ไหมล่ะ พี่มันเมินคำพูดผมแล้วนั่งมือค้ำคางถามยิ้มยิ้ม ผมสตันแล้วมองหน้ามันอึ้งๆ นี่พี่มึงเล่นงี้เลยเหรอ Really? ตลกอะไปหาเพื่อนแล้วแม่ง ผมดึงกระเป๋าที่แขนพี่มันทับอยู่มาสะพายแล้วลุกขึ้นเดินออกจากตึก แต่เหมือนไอ้พี่สิงห์มันจะตามผมมา ผมเลยไม่สนใจมันน่ะ เราไม่รู้จักกัน ไม่รู้จักกัน เมีย อยู่ๆมันก็เรียกผมทั้งที่เดินตามหลังผมอยู่ แคท ผมแก้ชื่อให้ เมีย อ่ะยังอีก แคทแก้อีกครั้งเอ้า เมีย เรียกกูแคทก็ได้ปะพี่มึง ผมหยุดเดินแล้วหันไปว้ากใส่แม่งจนคนที่เดินอยู่หยุดมองเนี่ยถ้าเป็นคนอื่นเรียกเมียผมอาจจะไม่อะไรแต่ที่ผมกล้าว้ากก็เพราะพี่มันไม่เคยว่าผมอะเวลาผมขึ้นเสียงใส่แถมมันยังทำหน้ากวนตีนอีกอะแต่รอบนี้หน้ามันเสือกนิ่งนิ่งมากนิ่งจนผมใจหายว่าอย่านะอย่ามาว่ากูกลับตรงนี้พี่มึงกูร้องจริงๆด้วยอะ เปล่า ที่กูเรียกเมียหมายถึงเมียจริงๆไม่ใช่เมียแคทชื่อมึงอะ พี่มันพูดแค่นั้นก็เดินหันหลังกลับคณะไปก่อนเดินขึ้นตึกโดยทิ้งให้ผมยืนโง่ๆท่ามกลางแสงแดดของประเทศไทย ไอ้พี่เวงมาทิ้งบอมแล้วปล่อยกูเคว้งคนเดียวได้ไงกลับมาให้กูด่าก่อนสิ ผมรู้สึกว่าตัวเองโง่มากอะทำอะไรไม่ถูกเลยเพราะพี่มันดูจริงจัง ผมถอนหายใจก่อนหมุนตัวเดินต่อไป ผมจะไปคณะบริหารไปรอไอ้ปรามที่คณะมาแล้วกัน อ้าวเมียมาหาเพื่อนเหรอ เจอคนทักอีกละ ผมเลยหันไปพยักหน้ายิ้มๆทั้งที่ในใจอยากจะตะโกนถามแค่เรียกกูแคทเนี่ยมันจะตายเหรอไอ้ชัด ตอนถูกไล่ให้ไปพักหอ หลายวันต่อมา วันนี้แล้วครับที่พี่ชายสุดที่รักผมจะกลับมาอยู่ที่บ้านตอนนี้พ่อกับแม่ไปรับมันที่สนามบินเลยเหลือผมอยู่คนเดียวในบ้านแล้วเดี๋ยวถ้ามันมาถึงอ่ะผมกับมันต้องตีกันเรื่องเตียงอีกเตียงห้องผมมันเป็นขนาด5 ฟุตถึงจะนอน2คนได้สบายๆแต่ผมชอบนอนคนเดียวมากกว่าแต่ไอพี่เวงผมเนี่ยมันนอนดิ้นเชี่ยๆแล้วคนอย่างมันนะถ้ามันจะนอนคนเดียวแล้วล่ะก็มันสู้สุดใจขาดดิ้นเลยอะแล้วแม่กับพ่อผมรักไอพี่เวงนี่มากๆเลยด้วยไงกลัวใจแม่จังเลย ผมนั่งเล่นนอนเล่นอยู่บนห้องจนกระทั่งได้ยินเสียงรถเข้าบ้านผมถึงลงมาข้างล่างพร้อมต้อนรับพี่ชายด้วยกอดที่อบอุ่นและอบอวลด้วยความรักแต่ทว่า อ้าวไอ้น้องรักนี่เมียกูเองออสตินสุดที่รักของกู ไอ้มังกรเดินเข้ามาในบ้านพร้อมกับแฟนหนุ่มรูปร่างกำยำตาสีฟ้าผมสีทองผิวขาวจั๊วออสตินมองหน้าผมและยิ้มทักทายก่อนจะยื่นมือออกมาหมายจะ shake hand ไอ้ผมมันก็คนดีอะเลยยื่นมือไปจับและยิ้มรับก่อนตวัดสายตามองพี่ชายตัวดี มึงหมายความว่าไงเนี่ยไอ้เวง ก็หมายความว่าเมียกูจะนอนด้วยไงโง่ขึ้นนะมึงน่ะยิ่งโตยิ่งโง่เหรอลาออกไปเลิกเรียนแล้วไปเก็บขวดขายเถอะไอ้สุด เอ้าด่ากูเฉยผมยกมือเกาหัวงงๆขณะมองมันปะล่อมปะแล่มกับเมียคือหวานมากมากจนผมยังไม่หายงงคือ5 ปีที่อยู่ที่เยอรมันมึงได้เมียเป็นผู้ชายตาน้ำเข้าที่หล่อกว่ามึงมากเนี่ยนะแล้วอะไรคือมึงเมินน้องที่ห่างหายจากอก5 ปีฮะไอพี่เชี่ยมับผมเข้าไปจิกหัวพี่มาละล่างไว้ที่ครัวไอ้หานี่ก็โวยวายเสียงดังจริง จิกผมกูทำไมเนี่ยไอ้น้องเวร นั่นเมียมึงจริงๆอะ เออเมียกูเองมึงจะทำไมรังเกียจเหรอ พ่องฮะกูไม่ได้รังเกียจแต่กูอยากรู้ว่าพามาทำไมทำไมไม่บอกกูมึงก็รู้ว่าเตียงกูมันแค่5 ฟุตไม่ใช่5 กิโลไอ้เชี่ยแล้วดูตัวมึงกับเมียมึงสิแค่5 ฟุตยังเอาไม่อยู่เลยแล้วคืนนี้กูจะนอนไหนอะ มึงนี่โง่ของโง่เลยน้องแคทของพี่มังกร มันลากเสียงยาวสองมือยีแก้มผมจนเจ็บผมปัดมือมันออกก่อนจ้องหน้ามัน มึงก็นอนพื้นสิไอ้ไฟนอนพื้นไม่ได้ก็ลงมานอนที่โซฟาแทนจบแล้ว เอ้า นี่กูเจ้าของห้องนะ คิดว่ากูสนเหรอ เชื่อพี่สิน้องรัก มึงนอนไม่ได้หรอก มันพูดแค่นั้นแล้วยิ้มให้ผมก่อนเดินจากห้องครัวกลับไปหาเมียมันที่นั่งคุยกับพ่อแม่ผมอยู่ พ่อผมเก่งอังกฤษนะจ๊ะ เห็นแก่ๆกลัวมีแบบนั้นน่ะ อีพี่เชี่ยเอ้ย พูดกับตัวเองเบาๆก่อนเดินออกไปแล้วยิ้มให้ออสตินที่ยิ้มให้ผม ผมพาไอ้มังกรกับเมียมันมาที่ห้องของตัวเองก่อนเปิดแอร์เปิดไฟให้เรียบร้อย แล้วไหน Death Note กูอะ ในไลน์ไง คิ้วขมวดเข้าหากันอัตโนมัติ มันหมายความว่าไงวะ พี่มันคงเห็นว่าผมไม่เข้าใจถึงได้ถอนหายใจเอือมๆแล้วให้ผมเข้าไลน์ เห็นรูปในไลน์ปะ เออ แล้วยังไงอะ ก็นั่นแหละของฝาก ก็เออไง กูถึงถามไงว่าอยู่ไหนกูจะได้เอาใส่ตู้อะ ก็อยู่ในไลน์ไงสุด มึงสงสัยอะไรเนี่ย มันเท้าเอวมองหน้าผมด้วยความหงุดหงิด ผมขมวดคิ้วอีกครั้งและจ้องหน้ามันสลับกับโทรศัพท์ที่เปิดไลน์ค้างอยู่ อะไรของมันวะเนี่ย ก็สงสัยว่าทำไมไม่เอามาให้กูไง มึงเข้าใจคำว่าของฝากไหม เออ ของฝากคือของที่มึงซื้อจากเยอรมันมาฝากกู ใช่ แต่กูบอกกับมึงในไลน์ว่าไง ผมขมวดคิ้วอีกครั้งแล้วก็มองหน้าจอก่อนเลื่อนอ่านข้อความที่คุยกัน ของขวัญ เออ กูบอกของขวัญไม่ได้บอกของฝาก สุดไหนละของขวัญเอามา ผมแบมืออีกครั้ง มันถอนหายใจกรอกตามองบนในขณะที่ออสตินยืนมองผมกับพี่มันเถียงกันยิ้มยิ้ม กูให้มึงแล้วไงแคท ไอ้เชี่ยตอนไหนเหอะ มึงแค่ส่งรูปให้กูในไลน์ นั่นแหละกูให้แล้ว กูไม่ได้บอกนี่ว่าจะเอามาให้ที่นี่ แต่กูซื้อแอปเปิลมาฝากมึงแล้ว ยมทูตจาก Death Note ชอบแดกแอปเปิลนี่ ก็ถือซะว่ากูซื้อของจาก Death Note มาก็ได้เอ้า ชอบจังเวลามึงทำหน้าโง่ๆเนี่ย เอ็นดูเอ็นดู ไอ้มังกือมันยีแก้มผมซ้ำยังหัวเราะเสียงดังสะใจจนออสตินต้องปราม ออสตินมองหน้าผมและยิ้ม ก่อนที่พี่เขาจะเปิดกระเป๋าและยื่นบางอย่างให้ผม หาย พี่ออสตินยื่นกล่องกล่องหนึ่งให้ผม และพูดภาษาไทยสำเนียงแปลกๆ ผมยกมือไหว้ขอบคุณพี่แกแล้วรับมา ก่อนค้อนไอ้พี่ชายตัวดีที่นั่งกุมท้องขำแบบไม่มีเสียงอยู่บนเตียง คือถ้ามึงจะอยากขำขนาดนั้นน่ะขำออกมาเลยเถอะ เชด พอแกะกล่องแล้วแบบ ผมรักพี่ออสติน ในกล่องมี figure เอลคีระหรือไลลุกกับเรม ยมทูตใน Death Note ที่สำคัญยังมีสมุด Death Note ให้ผมอีก และของทุกๆอย่างน่าจะส่งตรงจากญี่ปุ่นน่ะ โห คือแบบเหมือนความฝันเป็นจริงอะจากการ์ตูนวัยเด็กที่ผมคลั่งไคล้ดูหลายร้อยรอบทำสมุดเลียนแบบจะได้จับของจริง อาร์คเอาห้องผมไปเลยครับพี่ออสติน แต่ถ้าแม่รู้ว่าพี่เขาซื้อให้คงบ่นหูชา แม่ไม่ชอบที่ผมอยากได้ figure เท่าไหร่ เพราะของแท้มันแพงมาก I love you ผมส่งจูบให้พี่ออสตินก่อนเอา figure ไปใส่ในตู้โชว์ที่ผมสั่งมาเพื่อ figure โดยเฉพาะ พอเก็บเรียบร้อยแล้วผมก็ยิ้มลันลาเดินออกจากห้อง ปล่อยให้สองผัวเมียสวีทกันไป ตกเย็น มื้อเย็นของวันนี้คึกคักเป็นพิเศษ เพราะพี่มังกือและเมียที่แสนดีอย่างพี่ออสตินมาร่วมด้วย พี่ออสตินดูแมนมาก มากจนแบบเป็นเมียไอพี่เชี่ยนี่จริงๆเหรอ แม่ครับกรกับตินขออยู่ที่นี่สักระยะนะครับกรอยากประหยัดเงินด้วย แล้วตินก็อยากให้แม่สอนทำอาหารไทย ก็เลยคิดว่าจะอยู่กับแม่ที่บ้านจนถึงเวลากลับเยอรมัน ก็เอาสิจ๊ะ แม่จะได้มีเพื่อนคุยเวลาพ่อกับน้องแคทไม่อยู่ แต่ว่าห้องแคทเล็กนี่ จะนอนพอ3 คนเหรอ แม่ถามด้วยความเป็นห่วงพลางตักเนื้อหมูทอดร้อนๆใส่จานพี่ออสติน คือแม่ตักหมูเลยจานผมไปเลยอะนี่เมียแคทลูกแม่นะ ผมน้อยใจแม่แต่ไม่พูดจำต้องตักหมูทอดกินเอง มึงไม่ได้จะมาอยู่นี่เหรอพี่ ผมถามเพราะเมื่อกี้ที่ได้ยินมันบอกจะกลับเยอรมันสินะ ไม่ กูมาเที่ยวเยี่ยมพ่อกับแม่ แล้วออสตินอยากเที่ยวไทยด้วยกูเลยพามา อยู่นานปะ อาจจะครึ่งปีเพราะงานของกูกับออสตินเป็นธุรกิจส่วนและหยุดงานชั่วคราวได้ โห ไม่บอกมาเยี่ยมน้องบ้าง น้อยใจจังอะ กูไม่มาเยี่ยมเมียของคนทั้งโลกหรอก มันยักคิ้วก่อนแปลให้พี่ออสตินฟังว่าผมกับพี่มันพูดอะไรกัน ส่วนผมถลึงตาใส่พี่มารัวๆเมียแคท พี่ออสตินมองหน้าผมและพูดชื่อผมด้วยความอึ้ง ก่อนที่ริมฝีปากสีสดจะฉีกยิ้ม It's so cute ผมยิ้มแห้งๆและยกน้ำขึ้นดื่ม ชื่อผมมันน่ารักตรงไหนวะ จริงสิ ถ้าการมาอยู่6 เดือนหนูแคทลูกแม่ หนูย้ายไปอยู่หอที่มหาลัยได้ไหมจ๊ะ ทุกสรรพสิ่งบนโต๊ะอาหารเงียบและนิ่งงันชะงักค้างกลางอากาศ เมื่อกี้แม่ว่ายังไงนะ Mom one more time ย้ายไปอยู่หอสิจ๊ะ one more time นะ ย้ายไปอยู่หอสิจ๊ะ ลูกรัก ไม่ต้องขอ one more time แม่ให้เองเลย แถมยังยิ้มนางฟ้า แต่ทำไมผมเห็นเขี้ยวกับเขางอกอะนี่แม่พูดจริงๆดิ พูดจริงๆใช่ไหมอะแม่เอางี้จริงๆอะเหรอ ผมลูกแม่นะ แม่ ค่าจ้างคือ figure เดือนละ2 ตัวจ้ะ โอ้โห ไม่บอกตั้งแต่เช้า แค่จะได้ย้ายออกไปเลย ไปเก็บของก่อนนะครับ ผมกินน้ำแล้วลุกเดินไปหอมแก้มแม่ก่อนวิ่งขึ้นห้องและเก็บของใส่กระเป๋า และแน่นอนผมเอาสมุด Death Note ไปด้วย จะเขียนชื่อไอพี่มังกือรัวๆ โทษฐานโกหกผมว่าจะซื้อของให้ทั้งที่พี่ออสตินเป็นคนซื้อเอง ไอ้ชัด ไอพี่ระยำ พอเก็บของเสร็จผมก็ไลน์ไปหาพี่รหัสและถามเรื่องหอพักของมหาลัย พี่เขาบอกกับผมว่าพรุ่งนี้จะพาไปที่หอแล้วคุยกับผู้ดูแลว่ามีห้องว่างไหม ถ้าโชคดีก็เข้าพักได้เลย แต่ถ้าไม่มี พี่เขาจะให้ผมไปพักกับเขาที่หอนอกก่อน หอพักมันเป็นหอในอะครับ แต่เห็นพี่เขาบอกว่ามีร้านสวัสดิการให้ซื้อของใช้ต่างๆ รวมถึงมินิมาร์ทเล็กๆใต้หอพักด้วย ไม่ต้องกลัวว่าจะลำบาก แถมเดินเท้าจากหอพักไปก็แป๊บเดียว แต่ถ้าเป็นรถส่วนตัวต้องออกหน้าหอใช้เวลา 20 นาที แล้วพรุ่งนี้เป็นวันหยุดด้วยสิ ผู้ดูแลหอจะจัดการเรื่องให้หรือเปล่า ฮะ อ๋อ ของทางมหาลัยนี่ไม่ต้องเดินเรื่องยุ่งยากครับ เข้าง่ายออกง่ายมาก ไม่เสียค่าที่พักจ่ายแค่ค่าน้ำค่าไฟพอ สำหรับคืนนี้ขอนอนฝันถึง figure ลูกรักก่อนละกัน อีอีเดือนละ2 ตัวงั้นเหรอ 6 เดือนก็ 12 ตัว รับเหนาะเนาะเต็มตู้เหนาะเนาะซื้อตู้ใหม่เลยเหนาะเนาะแคทฟินจังหรอครับเหนาะเนาะเอาไม่มี เอาแล้วก็จบไปแล้วนะครับสำหรับตอนที่ 10 นะครับ ถ้าใครอยากติดตามผลงานนักเขียนเพิ่มเติมสามารถกดเข้าไปที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ ตอนหน้าจะเวนั้นฝากติดตามด้วยนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใน EP ต่อไป เจอกันครับ